สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
ก็ในช่วงนี้เป็นบรรยากาศในการใส่บาตรนะครับ ตอนนี้นะครับชาวบ้านนะครับ ผู้ปกครองชุมชนในชุมชนในเขตบริการนะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมนะครับ มาร่วมทำบุญ ตักบาตร
ครับ พ่อแม่พี่น้อง
ในในงานผ้าป่า
ที่มาทำบุญตักบาตรนำกันนะครับผู้ที่อยู่ทางนอก
เยอะเลยนะครับ ปีนี้ครับ
พากันเอาเขามาใส่บาตรเด้อนะครับ ที่ให้ใส่หมดทุกคนเวลาจังสิได้ปิดบาตรนะครับ หลังจากเราปิดบาตรแล้วเราก็จะได้ยกบาตรมาแล้วจังสิได้ยกพระเขามานะครับ ส่วนทั้งไอ้พระเขาก็คือสิเตรียมพร้อมแล้วเนาะ
นั่นนะ มาถ่ายทางนี้นะ เดี๋ยวมาถ่ายทางนี้
ครับ ให้พี่น้องใส่บาตรก่อนในช่วงนี้นะครับ
มาถ่ายภาพนิ่งทางนี้
ถ้าว่าท่านมีปัจจัยนะครับที่ร่วมทำบุญนำกัน นะครับ
อ๋อถ่ายอยู่
ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะทางหลังทิศตะวันออกนะครับ ปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับ พ่อแม่พี่น้อง
ฮะ โอ้บ่ทันได้ซิ่งบ่
ทุกทุกท่านนะครับ
อ๋อ
กับพิธีมื้อนี้นะครับหลังจากที่ เฮาทำบุญตักบาตรแล้ว กับพระคุณเจ้า สันภัตตาหารเช้านะครับ พี่น้องอย่าท่านฝ่าเมื่อเด้อนะครับหลังจากพระคุณเจ้าเพิ่นให้พรแล้ว เชิญพี่น้องร่วมรับประทานอาหารก่อนนะครับทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับมื้อนี้บ่ต้องฟ้าว ข้าวน้ำสร้างปลาเฮาแล้วเกือบเบิดแล้วนะครับ ก็กินข้าวก่อนนะครับท่านผู้นำเฮาทุกท่านแล้วก็จังสีประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับถ้าถ้าบายศรีสู่ขวัญมันสิสวย
เออฟุตบอลชนะบ่
แล้วก็กับข้าวเฮาตั้งไว้
ฟุตบอลบ่ชนะ
ยามนี้ มันเย็นนะครับหนาวกับข้าวเฮาสิ
บ่
เดี๋ยวแกงขึ้นไข
เมื่อวานเนี่ยผู้ใดชนะเมื่อวาน
หลังจากพระคุณเจ้าสรรภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็
ตอน ตอนยามแลงนะ
ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องร่วมรับประทานอาหารก่อนจังสีประกอบพิธีนะครับตามขั้นตอนต่อไปนะครับขอนำเรียนให้ทราบนะครับ
ชนะ โอ้เขาชิง ตัวใดยิง โอ้ฟุตบอลน่ะสองลูกเลยโอ้เก่งเลย สองศูนย์เลย บาดบุกไปเลยบ่ เก่งแฮะ โอ้เก่งเก่ง บ่ฮู้มัน อืม ใจบุญใบบุญมีแม่แล้ว นี่ดิถ่ายอยู่นี่ที่ละหันไปหา เอากระเป๋าถ่ายถ่ายจังหวะนั่นล่ะ เออ แม่หลง เป็นไดหมานบ่ บ่ทันหมานบ่ สู้สู้ น่ะมายืนอยู่นี่ถ้าถ่ายตัวสุดท้าย ก็บรรยากาศในการใส่บาตรครับ วันนี้ อาหารการกินเยอะแยะเลยนะครับ ข้าวปลาอาหาร ผลหมากรากไม้ อุดมสมบูรณ์ครับ
มันมันติดโทรศัพท์
นี่บ่เอา โอ้ อืม มันสวยน้ำคนไทยนั่นแหละ สวัสดีจ้า ครับ สุดยอดครับ สาธุ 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 ฝากจานไปนำไหม นั่นนะ นั่น ไปแล้วปะโอ้ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ในการใส่บาตร นะครับ ก็รอจนครบทุกคนนั่นแหละนะครับ ถึงจะเริ่มพิธีการต่อไป สองกะละมังล่ะ วันนี้ข้าวเต็มบาตรครับ รับรองว่าผู้มาร่วมงานนั้นได้อิ่มหนำสำราญก่อนกลับบ้านกันแน่นอนเลยนะครับ
ฮัลโหล
อ่าเสร็จสิ้นพิธีการแล้วนะครับ
หลังจาก
ต่อไปก็
พี่น้องเขาใส่บาตรแล้วแล้วก็ผู้ชายเอาขนม
ขนมนมเนย
ที่อยู่ในฝาบาตรเอาเอาใส่ถุงซอยกันนะครับ
ใส่ถุงซอยกัน
ใส่ถุงแล้วก็เอาตั้งไว้ก่อนแล้วก็เวลายกบาตรมาก็ยกมาพร้อมกันนะครับเอาใส่ถุงให้มันเรียบร้อยแล้วก็ฝาบาตรก็ปิดมันเป็นเขามันหลายก็เอาเอาออกไปเลยเขามันหลายมันพูดเนาะนะครับ
ไหลเขาออกนะครับ แล้วก็ถวายวัดถวายพระอ่าเสร็จแล้วก็ปิดฝาบาตรมอบถวายแด่พระสงฆ์นี่พร้อมถุงปิดฝาบาตรเลยแง่เอามาถวายเออแง่มาถวายนี่เลยเออโอ้ใส่เลยก็ได้เดี๋ยวให้คุณตาคนถวายโอเคเอาใส่นั่นด้วยดิล่ะเออเอานี่นี่โอ้นี่เลยเสร็จแล้วนี่ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รูปหล่อ <laughs> อะไรครับ สาไว้ เออนะ ก็ รอ รับพรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็
มาเลี้ยงหนาพระสงฆ์ทางหนาพระสงฆ์เนาะ เลี้ยงให้ครบทุกลูก
อ่าตอนนี้ก็ ยกพาข้าวมานะครับตอนนี้กำกำลังยกพาข้าว นี่เลยนะครับ รับรองว่าอาหารเต็มโต๊ะนะครับ ก็ผู้นำชุมชนครับนำโดยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สิทธิ์
ครับยกมาซอยกันอะไรหลายๆคนเนาะ เออมันสิได้แล้วไว้
ผลไม้ด้วยปะ ผักผลไม้ ผู้ใหญ่บ้านโพหาง เหลือผลไม้ เต็มเลยแหละ เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศนะครับข้าว ปีนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ มีสองงานครับนะครับ งานมุทิตาจิตเกษียณราชการของคุณครูสวัสดิ์ด้วยนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง ลวกหน่อไม้ฝรั่งนะครับก็ เป็นผลผลิตจากโรงเรียนบ้านสงโต้นนะครับ ข้าวปลาอาหาร อาหารคาวอาหารหวานนะครับนี่ผลหมากรากไม้ก็กำลังเติมมานะครับของหวาน โอ้ผักก็เยอะนะครับผัก มีของหวานนะครับก็กำลังถวายผลไม้นะครับมีกล้วยมีแตงโมนะครับ เอ่อมีส้มโอ ก็มี อะไรล่ะนะ ส้มนะครับ แล้วก็แอปเปิ้ล สับ ขนุนขนุนนะครับ มีขนุนโอ้ผักสวยเลยนะครับปีนี้นี่โอ้ ข้าวเต็มจานนี่ครับข้าว ข้าวสวย <laughs> โอ้โหนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศ อาหารเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับเนี่ย ยังเติมมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถวายซองไปด้วยนะครับ แตงโมโอ้ แอปเปิ้ล ขนมนมเนยนะครับ เยอะแยะเลยทีเดียว ได้บุญกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับ เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับชาวบ้านของเราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ผู้นำชุมชนนะครับทุกหมู่ นะครับ ก็ได้ นำชาวบ้านมาร่วมทำบุญที่โรงเรียนของเรานะครับ ผู้ใหญ่ไพรัตน์นะครับ ผู้ใหญ่ สิทธิ์นะครับนี่ คุณนายผู้ใหญ่นะครับก็หมดหมดหรือยังท่านผู้ใหญ่ หมดแล้วเนาะ โอ้เต็มเลยเต็มโต๊ะเลยทีเดียวนะครับ ขนาดน้ำท่วมนะนี่ ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่เต็มเยอะกว่านี้นะครับ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม